สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเฉลยวิดีโอหน้าที่ 163 นะคะ เรื่องเศษส่วนโจทย์ปัญหาเหมือนเดิม ข้อที่ 3 คำสั่งเขาให้เด็กๆ เขียนประโยคสัญลักษณ์ แล้วก็แสดงวิธีการหาคำตอบ ไม่ต้องเขียนตัวที่โจทย์ถามโจทย์บอกนะคะ เรามาเริ่มอ่านโจทย์เลยค่ะ แม่แบ่งขนมเค้กให้ขุนเศษ4ส่วน9ก้อน แบ่งให้ขุนน้อยกว่าแก้วตา เศษ1ส่วน9ก้อน แม่แบ่งขนมเค้กให้แก้วตาเท่าไหร่ อีกรอบนึง รอบนี้ขีดตามนะคะ แม่แบ่งขนมเค้กให้ขุนเศษ4ส่วน9ก้อน แบ่งให้ขุนน้อยกว่าแก้วตา keyword ข้อนี้คือคำว่าน้อยกว่า แก้วตาอยู่เท่าไหร่คะ อยู่เศษ1ส่วน9ก้อน ทีนี้โจทย์เขาถามเด็กๆว่า แม่แบ่งขนมให้แก้วตาเท่าไหร่ เขาถามแก้วตาใช่ไหมคะ เขาบอกมาว่าขุนเนี่ย แม่แบ่งขนมให้เศษ4ส่วน9แล้วขุนแบ่งน้อยกว่าแก้วตา แสดงว่าแบ่งน้อยกว่า แสดงว่าแก้วตาต้องได้เยอะกว่าใช่ไหมคะ ได้เยอะกว่าขุนแน่นอน เพราะว่าโจทย์เขาบอกว่าขุนถูกแบ่งน้อยกว่า การที่เด็กๆจะหาจำนวนขนมเค้กของแก้วตา มันเลยจะต้องทำวิธีบวกนั่นเองค่ะ น้อยกว่าข้อนี้คือวิธีบวกนะคะ ทีนี้หนูจะต้องนำขนมเค้กที่แม่แบ่งให้ขุนก็คือเศษ4ส่วน9ก้อน ไปบวกด้วยจำนวนเค้กที่ขุนได้น้อยกว่าแก้วตาก็คือเศษ1ส่วน9ก้อน ก็จะออกมาเป็นจำนวนเค้กของแก้วตาค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะเขียนได้ว่าเศษ4ส่วน9บวกด้วยเศษ1ส่วน9เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมค่ะ หรือตัวที่ไม่ทราบค่าเนาะ ทีนี้เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะเด็กๆ บรรทัดแรกนะคะ คุณครูจะได้ว่าแม่แบ่งขนมเค้กให้ขุนเศษ4ส่วน9ก้อน บรรทัดที่ 2 แบ่งให้ขุนน้อยกว่าแก้วตา เศษ1ส่วน9ก้อน น้อยกว่าแก้วตาก็แสดงว่าแก้วตาได้มากกว่าใช่ไหมคะ แล้วโจทย์ก็ยังถามหาขนมเค้กที่แก้วตาได้อีกแสดงว่าข้อนี้เลยเป็นวิธีบวกเนาะ บรรทัดสุดท้ายลอกตามที่โจทย์เขากำหนดให้เลยค่ะ ตรงคำว่าตอบเราจะได้ว่าแม่แบ่งขนมให้แก้วตาเด็กๆก็จะต้องนำเศษ4ส่วน9บวกด้วยเศษ1ส่วน9ค่ะ เท่ากับเท่าไหร่คะ ก่อนบวกทุกครั้งพิจารณาที่ตัวส่วนเหมือนเดิม ตัวส่วนเป็น 9 กับ 9 เหมือนกัน แสดงว่าบวกกันได้เลยใช่ไหมคะ ถ้าส่วนมันเหมือนกัน หนูก็บวกแต่แค่ตัวเศษค่ะเด็กๆ 4 บวกกับ 1 ได้ 5 ตัวส่วนเป็น 9 เหมือนกันนำมาแค่ตัวเดียวก็คือ 9 ได้แล้วค่ะ ข้อนี้ แม่แบ่งขนมให้แก้วตา เศษ5ส่วน9ก้อนค่ะ หน่วยข้อนี้คือคำว่าก้อนนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ออมสินใช้เวลาว่างในการช่วยเก็บขยะเศษ5ส่วน6ชั่วโมง ใช้เวลาว่างในการช่วยเก็บขยะมากกว่า keyword ข้อนี้คือคำว่ามากกว่านะคะ ขีดเส้นไว้รอเลยค่ะ มากกว่าช่วยปลูกต้นไม้ เศษ2ส่วน6ชั่วโมง ออมสินใช้เวลาในการปลูกต้นไม้เท่าไหร่ ข้อนี้โจทย์เขาถามหาเวลาในการปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะเด็กๆ โจทย์เขาบอกเวลาของเก็บเวลาในการเก็บขยะเนาะ เศษ5ส่วน6ชั่วโมง แล้วเขายังบอกอีกว่า ใช้เวลาในการเก็บขยะมากกว่า แสดงว่าเก็บขยะเนี่ยมากกว่าปลูกต้นไม้เศษ2ส่วน6ชั่วโมง แล้วเขาถามหา คือปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะ แสดงว่าข้อนี้จะเป็นบวกหรือเป็นลบคะเด็กๆ ต้องเป็นวิธีลบนะคะ เพราะเขาถามหา ช่วงเวลาที่ปลูกต้นไม้ โจทย์ข้อนี้มากกว่าเป็นลบนะ เด็กๆต้องฝึกวิเคราะห์โจทย์ เด็กๆจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าเอาตัวมากขึ้นก่อนค่ะ ก็คือเศษ5ส่วน6ลบด้วยเศษ2ส่วน6จะเท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ ข้อนี้ถ้าใครยังตีโจทย์ไม่แตก หนูลองคิดดูว่าเขาทำอยู่2อย่าง คือเขา เก็บขยะกับเขาปลูกต้นไม้ใช่ไหม เขา เก็บขยะเนี่ยมากกว่าปลูกต้นไม้ แสดงว่าระยะเวลาในการปลูกต้นไม้เนี่ยมันต้องน้อย พอมันน้อยคำว่ามากกว่าในข้อนี้จึงเป็นวิธีลบนั่นเองค่ะ เรามาดูวิธีทำบรรทัดแรกเลยค่ะเด็กๆ วิธีทำบรรทัดแรกนะคะ ออมสินใช้เวลาในการช่วยเก็บขยะเศษ5ส่วน6ชั่วโมง บรรทัดที่2ใช้เวลาในการช่วยเก็บขยะมากกว่าช่วยปลูกต้นไม้เศษ2ส่วน6ชั่วโมง บรรทัดสุดท้ายตามโจทย์เลยค่ะ ตรงคำว่าตอบเนาะ ออมสินใช้เวลาในการปลูกต้นไม้เท่าไหร่ ข้อนี้ลบออกก่อน ไม่ต้องเอาคำว่าเท่าไหร่นะคะ เรามาเริ่มลบกันเลยค่ะเด็กๆ หนูก็จะได้ว่าเศษ5ส่วน6ลบด้วยเศษ2ส่วน6ใช่ไหมคะ การลบหรือการบวกพิจารณาที่ตัวส่วนก่อนทุกครั้งค่ะ ตัวส่วนเป็น6กับ6เหมือนกัน แสดงว่าเราสามารถนำเศษมาลบกันได้เลยใช่ไหมคะ หนูลบเศษเลยค่ะ5ลบ2จะได้เท่ากับ3ค่ะ ได้แล้วเศษ3ตัวส่วนเป็น6กับ6เหมือนกัน แสดงว่านำมาแค่ตัวเดียวใช่ไหมคะ ได้คำตอบแล้วค่ะ ข้อนี้เศษ3ส่วน6หนูก็มาสรุปตอบข้างล่างอีกว่า ออมสินใช้เวลาในการช่วยปลูกต้นไม้เศษ3ส่วน6ชั่วโมงนั่นเองค่ะ